เราจะมารีวิวค่ะ
รีวิวอะไรคะ
รีวิวซอมบี้
ซอมบี้นะนี่เราจะมีปืนใช่ไหมเขาจะให้ปืนมา3อันโอ้โหปืน3อันเลยโอ้ยเหมือนในเกมเลย
ใช่
เหมือนในเกมเลยเด็กๆโอ้โหเราก็มานี่ มันมาแล้วพวกเราซอมบี้มาแล้วซอมบี้บุกมาแล้วเร็วเร็วเร็วบรรจุกระสุนเร็วก่อนที่มันจะมา เร็วเร็วโอ้ยแล้วว้าวไม่โดนมันเดินมาแล้วนะ มันเดินมาแล้วว้าวตายมาแล้วเร็วโอ้ตัวใหญ่โดนแล้ว1ตัวเร็วเร็วเร็วพวกเราเร็วเร็วโอ้โหโอ้โห
นี่เป็นไง
โอ้โห โอ้โหเร็วเร็วเร็ว
นี่3 ตัวแล้ว
เร็วซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้วโอ้โหเร็วเร็วเร็วใส่3ตัวใส่6ตัวโอ้โห
ได้5
เร็วเร็วช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้เร็วเร็วเร็วช่วยด้วยช่วยด้วย
อ๋อต้องสูบลมอย่างนี้เหรอ
โอ้โห โอ้เร็วเร็วเร็วไปลุยลุย
ทำไม่ได้
ได้เร็ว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 
ยิงไง
เดี๋ยวซอมบี้มาแล้วเร็วเร็วเร็วใคร3 4ตัว
ยิง
โอ้โห โอ้โห เร็วเลยเร็วเลยเด็กๆทุกคน ว้าว ว้าว ว้าวว้าว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี่คือตัวหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่มาแล้ว หัวหน้าใหญ่มาแล้วหลบเร็วหัวหน้าใหญ่มาแล้ว โอ้ยหัวหน้าใหญ่มาแล้วโอ้ยหัวหน้าใหญ่อึดโอ้ยล้มแล้วเร็วขัดตัวเชฟกระทะเหล็ก เชฟกระทะเหล็ก โอ้ยขัดเชฟกระทะเหล็กโอ้ย เชฟกระทะเหล็กอึดมากว้าวล้มแล้วใครตัวเดียวนี่คืออัศวิน อัศวินว่าไงดีอัศวิน อัศวินยังไงว้าวนี่ขนาดใกล้ๆนะเนี่ยโอ้โหมันแข็งมากเลยมันเก่งมากเลยตัวนี้ทุกคนโอ้เย่ เรียบร้อยทุกคน จบด่านเรียบร้อยเราชนะแล้วเย่ทุกคนขอดูอัศวินหน่อยขอดูนักรบหน่อยเย่ เป็นไงบ้างทุกคนสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย